สวัสดีเพื่อนๆนักทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Gold Around นะครับเรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ศุกร์ที่หกมิถุนายนนะครับเมื่อวานนี้ราคาทองคำตอนแรกทำเหมือนจะไปได้ดีนะครับทะลุ สามพันสี่ร้อย ขึ้นไปก่อนถูกเทลงแรงเลยนะครับลงมาแถว สามพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์ก่อนจะ rebound กลับมาได้แนวโน้มทิศทางในวันนี้จะเป็นอย่างไรเพราะว่าในช่วงค่ำก็จะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรถือว่าสำคัญทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับมาดูกันว่าหลังจากที่ทรัมป์กับสีจิ้นผิงเจรจากันค่อนข้างชื่นมื่นนะครับทองคำจะไปยังไงต่อนะครับพูดคุยกับทางคุณวรุตเลยครับสวัสดีคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
เมื่อวานคิดว่าจะไปได้สวยแล้วคุณวรุตทะลุ สามพันสี่ร้อย ขึ้นไปได้สุดท้ายโดนเทแรงแล้วคุณวรุตวันนี้จะไปยังไงต่อดีครับ
ครับวันนี้เนี่ยมองว่าทองมีโอกาสอ่อนตัวลงต่อนะครับแต่
อืม
คิดว่าเอ่อ ราคาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการลงไม่เยอะหรือเป็นลักษณะของการแกว่งในกรอบในทาง sideway ซะมากกว่าเพราะว่าตลาดเนี่ยน่าจะรอดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับ
อือฮึ อืม
อัตราการว่างงานแล้วก็รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงครับ
คาดการณ์ไงครับ
เอ่อระยะ เอ่อ ตรงนี้เนี่ยมีการคาดการณ์นะครับว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่า non farm เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ตำแหน่ง
อืม
ซึ่งลดลงจากครั้งที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าปกติเนี่ยตลาดจะมีการคาดการณ์ตัวเลขเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับ
อืม
แต่พอตัวเลขมีการประกาศหรือมีการรายงานออกมาเนี่ยก็มักจะสูงกว่าที่มีการคาดการณ์เอาไว้ครับ
อือฮึ
ก็อาจจะเป็นปัจจัยกลับมากดดันในส่วนของตัวราคาได้ถ้าตัวเลขออกมาดีกว่าที่คาดการณ์นะครับ
อือฮึ
เอ่อแต่ว่าการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นในระดับเอ่อแสนต้นๆไม่ถึงสองแสนนะครับ
อือฮึ
ก็ยังเป็นการบ่งชี้ถึงภาพของเศรษฐกิจสหรัฐที่อาจจะไม่ได้มีภาพของการเติบโตหรือขยายตัวในระดับที่ดีมากนักนะครับเพราะว่าถ้าเราย้อนดูค่าเฉลี่ยกันจริงๆเนี่ยพบว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยถ้าจะดีจริงน่าจะต้องขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นกว่าระดับ
อืม
สองแสนห้าหมื่น ตำแหน่งนะครับ
ครับ
ถ้าอยู่เหนือระดับดังกล่าวได้เนี่ยก็จะถือว่าตัวเลขเนี่ยออกมาอยู่ในเทรนด์หรือในทิศทางที่ค่อนข้างสดใสครับ
มันคงไม่เหมือน เอ ดี พี เมื่อมันพุธจะให้คุณวรุตออกมาแค่ สามหมื่น กว่าเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆ ถ้าเราดูจากสถิตินะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเอ่อการจ้างงานภาคเอกชนกับการจ้างงานนอกภาคการเกษตรมีการเก็บ กลุ่มตัวอย่างคนละกลุ่มกันครับ
อ๋อครับครับ
แล้วก็ตัวเลขเนี่ยมี correlation หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเอ่อตัวเลขอาจจะไม่ได้ออกมาในโทนเดียวกัน
อืม
อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่อยากจะให้โฟกัสหรือจับตาสำหรับคืนนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ ค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงนะครับ
อืม
ซึ่งเรามองว่าค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงเนี่ยจะมีความเกี่ยวพันกับแนวโน้มอัตราเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐครับ
อือฮึ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐอยู่ในระดับสูงนะครับ พบว่าอัตราค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วจะขยายตัวประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเดือน
ครับ ครับ
แต่พอค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมง เอ่อ ในช่วงเดือนมีนาเมษาเริ่มมีสัญญาณของการชะลอตัวลงมานะครับ
อือฮึ
เงินเฟ้อเนี่ยก็เริ่มมีสัญญาณของการ drop ตัวลงมาด้วย ก็เลยมีความหวังว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ย อย่างไรก็ตามเนี่ยคืนนี้ตัวเลขค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงเนี่ยตลาดคาดการณ์นะครับว่าอาจจะขยับขึ้น เอ่อ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าอยู่ในระดับดังกล่าวจริงเนี่ยเราก็มองว่าอาจจะเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าค่าจ้างเริ่มเร่งตัวหรือเริ่มเพิ่มขึ้น
ครับ
ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่กลับไปหนุนให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะครับ
ค
ซึ่งถ้าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นจริงเนี่ยโอกาสที่การประชุมของเฟด
อืม
ในวันที่ สิบแปด เอ่อ มิถุนายน
ครับ
ก็อาจจะมีท่าทีในลักษณะออกไปในโทนการคุมเข้มนโยบายการเงินได้เหมือนกันครับ
ครับ เมื่อวานนี้คุณรุตที่มันร่วงจาก สามพันสี่ร้อย ลงมา สามพันสามร้อยสามสิบ เนี่ย ผมว่าเรื่องหลักน่ามาจากเรื่องของที่ประธานาธิบดีทรัมป์ทวิต เอ่อ โพสต์ลงในโซเชียลถูกไหมฮะ เรื่องของการคุยกับสีจิ้นผิง ตรงนี้เองคุณรุตมอง มองมัน มันจะไปต่อยังไงครับ
อ่าครับ ประเด็น ประเด็นสงครามการค้าเนี่ยผมบอกว่าโดยภาพรวมนะครับ น่าจะมีสัญญาณคลี่คลายครับ นักลงทุนในฝั่งทองคำเนี่ย
ครับ
ก็มีการประเมินหรือมีการคาดการณ์ใน ในโทนในลักษณะดังกล่าวอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ครับ แต่ว่าประเด็นสงครามการค้าเนี่ยต้องบอกว่ามันจะพลิกไปพลิกมาครับ
อืม ๆ
แม้ว่าจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งทรัมป์เนี่ยมีอำนาจแบบอำนาจแบบล้นฟ้านะครับ
เต็มที่ <chuckles> ครับ
ตัดสินใจทำอะไรก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทรัมป์เองไม่ได้มีอำนาจในลักษณะดังกล่าวแล้ว
อืม
เพราะว่าถูกศาลเนี่ยมีการพิจารณาหรือสอบสวนอยู่นะครับ
อืม ครับ
ภาพความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยก็เลยลดลงไปครับ แต่ถามว่าประเด็นสงครามการค้าเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับ ที่ยังคงทำให้หลายประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศ Emerging Market นะครับ
ครับ
เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจที่ไม่ได้ใหญ่มากนัก
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีอำนาจต่อรองในระดับสูงอาจจะถูกสหรัฐเอาเปรียบ
อืม
และกลุ่มประเทศดังกล่าวเนี่ยก็จะเผชิญกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ หรือเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้
อืม ๆ
ความเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่หลายคนก็ยังมองอยู่ว่าอาจจะเป็นปัจจัยที่ยังคงทำให้บรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มของประเทศที่เป็น Emerging Market เนี่ยยังคงเพิ่มทุนสำรองระหว่างประเทศในรูปแบบของทองคำเพิ่มเติมครับ
อืม เอ๊ะ คุณ ไอ้เรื่องของศาลอุทธรณ์นี้คือจะทราบผลวันนี้ใช่ไหมครับ
คิดว่าน่าจะน่าจะเริ่มมีความชัดเจนนะครับ
อา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็มองว่าถึงแม้ว่าศาลอุทธรณ์จะมีความชัดเจน แต่ทรัมป์เองหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็น่าจะมีการยื่นฎีกานะครับ
อาๆ
ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะแพ้หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะชนะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะยื่นฎีกาเพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนหรือเป็นการเจรจาต่อรองใหม่
ครับ
ดังนั้นเนี่ย
อืม
เราก็เลยมองว่าภาพของสถานการณ์สงครามการค้าเนี่ยก็ยังอาจจะมีภาพของการพลิกไปพลิกมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อือฮึ
เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าศาลอาจจะสั่งไม่ให้สหรัฐหรือทรัมป์เนี่ยมีการเดินหน้าขึ้นอัตราภาษีแบบทั่วถึงกันนะครับ
อือ ๆ ๆ อาๆครับ
ครับแต่ว่าทรัมป์เองก็จะมีมาตรการมีแนวทางในการประกาศเดินหน้าขึ้นอัตราภาษีในรูปแบบต่างๆเป็นภาษีตอบโต้สินค้าเฉพาะเจาะจง
อืม อือ ๆ
คล้ายๆกับภาษีเหล็กและก็อลูมิเนียมนะครับ
อา อลูมิเนียมอืม ครับ
ก็น่าจะเป็นเงื่อนไขตัวหนึ่งครับที่ถูกมองว่าดังนั้นเนี่ยภาพของสถานการณ์สงครามการค้าแม้ว่าจะคลี่คลายแต่ก็ยังไม่ได้ยุติหรืออาจจะเบาบางแต่ก็ยังไม่จบนะครับ
อืม
สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงทำให้มีความเสี่ยงต่อแนวโน้มเศรษฐกิจโลกแนวโน้มต่อความผันผวนของตัวตลาดพันธบัตรนะครับ
ครับ
เพราะว่าอย่าลืมว่าจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นประเทศที่มีการถือครองพันธบัตร
อืม
ของสหรัฐเยอะอยู่
เยอะอืม ๆ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีเยอรมนีอีกประเทศหนึ่งนะครับ
อืม
ที่กลับมาเป็นประเทศที่ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐต้นๆเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยถูกใช้เป็นเงื่อนไขในการต่อรองหรือเจรจาเกี่ยวกับเอ่อเทรดวอร์หรือสงครามการค้าด้วยครับ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยภาพดังกล่าวเราก็มองว่าอาจจะยังคงมีความเกี่ยวโยงหรือเกี่ยวพันกันอยู่นะครับ
ครับ
ก็เลยก็เลยยังเป็นภาพที่อาจจะยังคงทำให้ทองคำเนี่ยแกว่งขึ้นแกว่งลงตามข่าวหรือตามสถานการณ์หรือตามปัจจัยพื้นฐานที่กลับเข้ามากระทบราคาตอนนี้ครับ
อืม อะ ระยะสั้น วาย แอล จี แนะนำไงดีครับ
ตอนนี้เนี่ยทองถูกขายลงมาแรงนะครับ
ครับ
หลังจากเข้าใกล้แนวต้านจิตวิทยาโซน สามพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเราไปไล่ดูเนี่ยเราพบว่าเดือนที่แล้วเนี่ยทองขึ้นไปไฮ สามพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
แล้วถูกขายลงมาแรงการที่ทองคำขยับเข้าใกล้ระดับดังกล่าวแล้วถูกขายลงมาแรงอีกเนี่ยก็อาจจะทำให้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของแนวต้านระดับดังกล่าวเป็นมีความแข็งแกร่งหรือเป็นแนวต้านที่มีความสำคัญมากขึ้นเนี่ยนะครับประกอบกับเราดูจากปัจจัยพื้นฐานณตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีปัจจัยพื้นฐานใหม่ๆที่จะแรงมากพอที่จะกลับเข้ามาสนับสนุนหรือดันให้ทองคำเอ่อทำนิวไฮใหม่ในระดับรายเดือนหรือ
อืม อืม
ตอนนี้เนี่ยนักลงทุนก็ยังกังวลเกี่ยวกับการประชุมเฟดในช่วงกลางเดือนมิถุนายนว่าอาจจะยังคงตรึงดอกเบี้ยต่อไป
ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยลบที่สร้างความแข็งแกร่งให้กับแนวต้าน ให้แนวต้านเนี่ยผ่านได้ยากนะครับ
อือฮึ ๆ
ครับ ดังนั้นเนี่ยระยะสั้นเลย ถ้าราคาไม่ผ่าน สามพันสามร้อยแปดสิบ สามพันสี่ร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
แนะนำแบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยง สำหรับทองไทยเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ถือว่าได้รับอานิสงส์จากบาทที่มีการอ่อนค่าหรือมีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
เอ่อ ทิศทางค่าเงินบาทในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเริ่มเห็นภาพหรือโมเมนตัมของบาทเนี่ยที่มีการขยับหรือมีการแกว่งขึ้นมานะครับ
อือฮึ
เอ่อ ใน ในโซนของการอ่อนค่า เอ่อ ซึ่งเป็นการอ่อนค่าต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ
อือฮึ
เราก็เลยมองว่าบาทจากระดับ สามสิบสองบาท สามสิบสาม ตังค์ขึ้นมาอยู่แถวๆระดับ สามสิบสอง บาท เอ่อ หกสิบ ตังค์ เอ่อ แปดสิบ ตังค์เนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการขายทองไทยนะครับ
ครับ
ประเมินแนวต้านทองไทย ห้าหมื่นสองพันสามร้อย ห้าหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองครับ
อือฮึ
ถ้าเห็น ห้าหมื่นสองพัน ต้นๆ ห้าหมื่นสองพัน กลางๆ แล้ว gold spot ไม่ผ่าน อ่า สามพันสี่ร้อยสาม ซึ่งเป็น high ของสัปดาห์นี้นะครับ เราก็แนะนำเป็นลักษณะของการแบ่งขายก่อน
ครับ
ไปรอเข้าซื้อใหม่ เมื่อราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาครับ
อือฮึ
ประเมินแนวรับ สามพันสามร้อยสี่สิบ สามพันสามร้อยยี่สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อือฮึ
ถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าว ก็มองว่าทองในช่วงนี้เนี่ยมีลุ้นจะเป็นการแกว่งตัวในกรอบในทิศทางไซด์เวย์ หรือเป็นลักษณะของการแกว่งตัวทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ครับ
อืม แล้วก็ไปรอกันอีกทีสัปดาห์หน้าเลยนะคุณวุฒิว่าจะมีอะไรเข้ามาอีกบ้างถูกไหมฮะ
อ่า ใช่ครับ ถ้า
อืม
ทองคำสัปดาห์หน้าเนี่ย ถ้าเราไปไล่ดูกันจริงๆ ก็พบว่าไม่ได้มีการเปิดเผยหรือการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจอะไรที่มีความสำ-
อืม ๆ
สำคัญมากนักนะครับ
ครับ
เอ่อ ก็อาจจะไปจับตาดูประเด็นสงครามการค้า แล้วก็ความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำครับ
อืม ๆ ครับ โอเค ขอบพระคุณมากครับคุณวรุตครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท วาย แอล จี Bullion and Future จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันมุมมองการลงทุนกันในวันนี้ครับประเด็นเรื่องของผลการเจรจาระหว่างสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีทรัมป์เองถือว่าเป็นแรงกดดันสำคัญเลยนะครับต่อราคาทองคำซึ่งต้องมาดูว่าหลังจากที่มีการประชุมออกมาแล้วทาง คณะทำงานเองจะมีการพัฒนาเรื่องของเอ่อการสงครามการค้าระหว่างสองประเทศยังไงต่อนะครับซึ่งตรงจุดนี้เองหากว่าการเจรจาการงานต่อไปเป็นในทางที่ดีก็อาจจะมีแรงกดดันราคาทองคำเพิ่มเติมนะครับอย่างไรก็ดีสหรัฐเองก็ยังคงต้องเจรจากับคู่ค้าอีกหลายคนเลยนะครับและยังต้องรอถึงผลการพิจารณาของศาลด้วยนะครับว่าจะตัดสินออกมาเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่านักวิเคราะห์เองคุณวรุตเองก็ยังมองว่าทรัมป์ก็ยังมีอีกหลายช่องทางนะครับที่จะหากฎหมายมาดำเนินการเรื่องกฎหมายภาษีต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งไปให้ศาลฎีกาตีความหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็ตามครับตรงนี้ยังคงเป็นเรื่องประเด็นต่อเนื่องที่ยังคงต้องเกาะติดใกล้ชิดนะครับส่วนตัวราคาทองคำเองวันนี้เองถ้าเกิดว่า rebound ยังไม่ผ่าน สามพันสามร้อยแปดสิบ หรือว่ากลับไปยืนเหนือ สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ได้คุณวรุตก็มองว่าอาจจะมีการพักตัวลงได้อีกระยะนะครับอาจจะเป็นอยู่ในกรอบ sideway เพื่อรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามานะครับตัวเลขการจ้างงานคืนนี้ก็ถือว่าสำคัญทีเดียวนะครับตัวเลขแรงงานที่ผ่านมาก็ยังไม่ค่อยสู้ดีนะครับซึ่งจะส่งผลต่อการตัดสินใจเฟดในการประชุมวันที่ สิบแปด สิบเก้า มิถุนายนนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับนี่คือข้อมูลที่โกลาวหยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆของโกลาวนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ